วันนี้นะคะหลายคนบอกว่า
ครับ
ตายแล้ว
ต้องเอามือทาบหน้าอกอย่างนี้เลยใช่ไหมคุณสจี
ทองที่มีอยู่ขายไปก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่บาทละ 70,000
เหรอใครจะไปคิดว่าล่าสุดในทองเขาบอกว่าขยับรวดเดียวเนี่ย
โอ้โห
3,700 บาทเลยเหรอ
โอ้โหขึ้นอะไรขนาดนั้นน่ะ
นั่นน่ะสิแล้วตอนแรกที่บอกว่าโอ้ 75,000 76,000 มันน้อยไปตอนนี้ 80,000 กว่าบาทแล้วก็ไปดูราคาทองกันหน่อยฮะนี่ทุบสถิติสูงสุด ไม่หยุดเลยกับราคาทองคำเช้าวันนี้ฮะ29 มกราคมเปิดตลาดมาราคาพุ่งแรง 3,700 บาทแบบรวดเดียวทองคำแท่งขายออกสูงทะลุนี่บาทละ 81,400 บาททองรูปพรรณทะลุไปที่บาทละ 82,200 บาทนะครับ
โอ้โหใครจะไปคิดว่ามาแตะขนาด 80,000 กว่าบาทแล้วอ่ะ
โอ้โหก็เรียกว่าปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยกันนะครับปัจจัยหลักๆที่ทำให้ทองไทยเนี่ยปรับขึ้นแรงก็เกิดจากเมื่อคืนที่ผ่านมาผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายนั่นเองนะครับ
โอ้โห และเช้าวันนี้คุณผู้ชมคะทีมข่าว 7HD ของเราก็ลงพื้นที่ไปที่ร้านทองแถวเยาวราชคุณผู้ชมดูสิคะยืนเข้าแถวกันตั้งแต่ร้านทองเขายังไม่เปิดเลยอะ รีบมาสิคะเพราะว่าตื่นเช้ามาตกใจ ทองบาทละ 80,000 กว่าบาทก็รีบมาร้านทองนะบางคนตั้งใจมาขายวันนี้แหละจะต้องขายให้ได้กลัวว่าเดี๋ยวทองมันจะลดลงใช่ไหมคะ
อ๋อเหรอ
บางคนตัดสินใจขายเลยแต่ว่าบางคนเขาบอกว่าอ้าว
เก็บไว้ก่อนไหมอะ
80,000 แล้วเหรอเก็บไว้ก่อนดีกว่าเผื่อมันแตะแสนเอาฟังเสียงหน่อยค่ะ
ครับ
มารอตั้งแต่8:30มาเข้าแถวตอน9 โมงครับเขาเรียงคิวก็เพราะจะมาขายทองเพราะเมื่อคืนทองเขาขึ้นเยอะครับ รู้สึกว่ามันแปลกที่สุดครับ ว่ามันสูงขึ้นมาได้ขนาดนี้ได้ยังไงใช่ไหมฮะ เราก็ไม่รู้ว่า โอกาสข้างหน้ามันจะทุบลงมาหรือเปล่า ตอนนี้มันสูงเราก็ต้อง ยังไงคนก็ต้องทำเงินไว้ก่อนนะครับ
ตกใจมาก ตกใจจริงๆ คิดว่าโอกาสจะซื้อเนี่ย ยากแล้ว เพราะสมัยก่อนนะจำได้อะเล็กๆ ทองบาทหนึ่ง400เอง เพิ่งมาดูเห็นแล้วก็ เอายาวของเก่ามาขาย พอเห็นแล้วไม่ขายแล้วค่ะเก็บไว้
โอ้คนที่เจ็บใจที่สุดน่าจะคือคุณสจีนะครับเพราะว่าขายไปก่อนหน้านี้ทำยังไงคุณสจี
โอ้ขายไปแล้วจะซื้อใหม่ก็ไม่กล้าใจไม่ถึงพอกลัวติดดอย เอาไว้ก่อนแล้วกันนะคะ
ครับ
ขณะเดียวกันคุณวิทัยรัตนากรผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็เตรียมออกมาตรการควบคุมการซื้อขายทองคำซึ่งก็จะมีการประกาศใช้สัปดาห์นี้ละค่ะ
ครับ
และให้มีผลย้อนหลังไปตั้งแต่วันที่ 26 มกราคมเป็นต้นไประยะแรกนะก็ขอความร่วมมือให้ร้านค้าทองคำแล้วก็แพลตฟอร์มซื้อขายทองออนไลน์เนี่ยคือคุณจะต้องส่งข้อมูลการซื้อขายให้กับทางธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะจัดทำฐานข้อมูลซึ่งการซื้อขายทองคำออนไลน์เนี่ยเกิน 20 ล้านบาทต่อรายการก็ต้องรายงานข้อมูลเป็นกรณีพิเศษนะคะย้ำว่าถ้าเป็นออนไลน์ต้องรายงานข้อมูลเป็นกรณีพิเศษค่ะส่วนระยะที่2นะจะมีการกำหนดเพดานการซื้อขายทองต่อวันต่อบุคคลต้องไม่เกิน 50 ล้านบาท
โอ้
50 ล้านบาทโล่งอกไปไม่มีเงินซื้อมากขนาดนั้น
อันนั้นนักลงทุนนะ
<laughs> ค่ะ
ครับขณะที่ก่อนหน้านี้ฮะธนาคารแห่งประเทศไทยได้รับมอบทองคำบริจาคจากคณะศิษยานุศิษย์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อสมทบเข้าทุนสำรองเงินตราล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่29 เมษายนมอบทองคำแท่งหนัก 10 กิโลกรัมรวมยอดสะสมนะฮะกว่า 26 ปีเนี่ยมีทองคำมากกว่า 13,000 กิโลกรัมเก็บรักษาไว้ในห้องมั่นคงของธนาคารแห่งประเทศไทยรวมมูลค่าตอนนี้เขาบอกว่าพุ่งไปกว่า 16 ล้านบาทแล้วนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะราคาทองคำพุ่งสูงขนาดนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะคะเรื่องของขโมยขโจรอันนี้ต้องระวังนะ
ถูกต้อง ครับ
มันอาจจะล่อตาล่อใจมิจฉาชีพก็ได้นะคะเราก็เป็นห่วงนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ